เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของบรรพบุรุษและสืบทอดเจตนารมณ์ที่ได้อุทิศตนเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง สำนักพิมพ์สยามเรเนซองส์ร่วมกับชมรมสายสกุลบุนนาค จึงได้จัดงานแนะนำหนังสือราชินิกุลบุนนาคขึ้น โดยมีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงเป็นประธาน ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ
วัตถุประสงค์เนี่ยก็คืออันแรกก็คือว่าครบรอบนะฮะวันของ สิ้นชีพของท่านเจ้าพระยาอัครมหาเสนาและท่านเจ้าคุณพระราชพันนวลนะฮะซึ่งเราก็ทำ ของปีที่แล้วและปีนี้รวมกันทีเดียวนะฮะแล้วเราเลยทำหนังสือรวบรวมอันนี้ออกมาเพื่อเชิดชูผลงานของ ท่านทั้งสองและบรรดาผู้สืบสายสกุลออกมาด้วยครับ ทุกๆพระองค์เลยฮะทุกๆพระองค์เลยแล้วก็มัน มีความสัมพันธ์มีประวัติศาสตร์ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยไปจนถึง รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะแล้วก็จะมีผู้ที่สืบสายเลือดมาเนี่ยก็จะทำรับราชการใดบ้างนะฮะก็จะออกมาให้หมด เท่าที่ทำได้ ให้ประโยชน์ในทางของประวัติศาสตร์ให้ชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประวัติศาสตร์ของยุคนั้นสมัยนั้นณขณะนั้นของรัตนโกสินทร์นะฮะ
ภายในงานมีการเสวนาแนะนำหนังสือเรื่องเจ้าพระยาอัครมหาเสนา บุนนาค และเจ้าคุณพระราชพันนวล โดยมีหม่อมหลวงภัคพรจันทร์เกษมศรี ที่ปรึกษาและคณะผู้เขียนหนังสือ นอกจากนั้นนายอัธดาคอมัน กรรมการบริหารสำนักพิมพ์สยามเรเนซองส์ได้นำชมนิทรรศการพิเศษที่แสดงศิลปะวัตถุสำคัญ อันเกี่ยวเนื่องกับราชินิกุลบุนนาค ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นับเป็นการรวมตัวของผู้สนใจประวัติศาสตร์ไทย และสมาชิกสายสกุลบุนนาค เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของบรรพบุรุษ และสืบทอดเจตนารมณ์ในการอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองของราชินิกุลที่สำคัญสกุลหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย